ตอนนี้เข้าสู่รายการ เฟิร์นเกมเมอร์กันนะครับ ตอนนี้จะมาสอนวิธี กดไฟบิน เราจะมาทำชั้นที่สองดูนะครับว่ามันลอยขนาดไหนอ่าตอนนี้ก็ ชั้นที่สองนะครับ โอ้ย เบส นิว What the fuck เอ่อ ตอนนี้ จะทำให้มัน บินสูงๆนะครับ ต้องวางระเบิดเยอะๆถึงจะเป็นสูง หนึ่ง ไม่นับเลย ฮัลโหล วู อาทิตย์สองดวง เฮ้ย ไม่ลงอ่ะ อ๋อลงแล้ว ตอนนี้เราก็ จบรายการเพียงเท่านี้นะครับ
ว่านางฟ้าอยู่แค่บนฟ้า ฉันระแวง ถ้าใครใกล้เธอรู้ไหมว่าฉันระแวง